สวัสดีค่ะ แท๊ปโฮมคุกนะคะ วันนี้ค่ะแท๊ปมีเมนูต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์เลยค่ะ เรียกว่าเมนู Flourless Chocolate Cake ค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาละลายตัวช็อกโกแลตกับเนยนะคะ ช็อกโกแลตนี้จะใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ วันนี้แทบใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลต 58% ค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบขมๆ อยากจะใช้เป็นมิลค์ช็อกโกแลต หรือใช้เปอร์เซ็นต์ช็อกโกแลตที่ต่ำกว่านี้ก็ได้ค่ะ เราละลายกันง่ายๆเลยก็คือใส่ภาชนะที่เข้าไมโครเวฟได้นะคะ มีเป็นช็อกโกแลต compound แล้วก็เนย เวลาทำขนมเราก็จะใช้เนยจืดอยู่แล้วนะคะ ใส่ไมโครเวฟประมาณ 1-2 นาทีค่ะ นี่นะคะ พอ ละลายดีแล้วเราก็เอามาคน อ๋อ อันนี้ละลายแล้วค่ะ อันนี้เราใส่ไป 2 นาทีแล้วนะคะ แค่นี้ก็พอละค่ะ ไม่ต้องใส่ต่อแล้ว พอคนละลายกันดีแล้วก็ต้องพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะ ใส่ส่วนผสมอย่างอื่นลงไปได้ ค่ะ ขนมตัวนี้นะคะจะใช้ไฟไม่ค่อยสูงนะคะ ประมาณ 170 องศาเซลเซียสค่ะ เราตั้งความร้อนไว้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำนะคะ ระหว่างที่เรารอให้ตัวช็อกโกแลตกับเนยที่เราละลายเย็นตัวลงนะคะ เราก็มาเตรียมถาดค่ะ ถาดที่เราใช้เนี่ยจะเป็น spring form ก็คือเป็นถาดที่ถอดก้นออกได้ด้านข้าง จะมีลักษณะอย่างนี้ค่ะ พอถอดออกมาตรงก้นก็จะออกมาได้ง่าย เราเตรียมถาดสำหรับตัวนี้ ธรรมดาถ้าเราทำเค้กอย่างอื่นนะคะ เราจะทาเนย เราก็เคาะแป้งธรรมดาเลย แต่วันนี้เราทำเป็นรสช็อกโกแลต เราก็เลยต้องใช้เป็นผงโกโก้นะคะ เนยนี่จะใช้เป็นเนี่ยกระดาษทิชชู่ทาก็ได้ หรือจะใช้เป็นแปรงทาก็ได้ค่ะ แล้วก็ง่ายๆเลยคือเอากระดาษทิชชู่เนี่ยมา ทา แล้วก็ ถูให้ทั่ว ทาแค่บางๆก็พอค่ะ ไม่ได้ต้องหนามาก ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นผงโกโก้ลงไป แล้วก็เคาะไปใน ถาดอย่างนี้ ให้มัน cover ด้านข้างด้วยนะคะ เพราะว่าเค้กตัวนี้เราจะตีลักษณะคล้ายๆเมอแรงเวลาอบเนี่ย มันจะฟูขึ้นมาจนเสมอ ขอบด้านบนของถาดเค้กเลยค่ะ นี่นะคะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ จากเราเตรียมถาดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกด้วยกันนะคะ ลักษณะการทำจะคล้ายๆเมอแรงค่ะ เราใช้ไข่ขาวใส่ในภาชนะที่เราจะใช้ตีเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตีไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวนี้เราจะใช้ความเร็วประมาณมีเดียมอะค่ะ มีเดียมให้ไข่ขาวขึ้นก่อน จากนั้นเราใช้น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายถ้าจะให้ละลายได้เร็วก็ซื้อแบบสำหรับทำเบเกอรี่สมัยนี้มีหลายยี่ห้อนะคะ เม็ดจะเล็กนิดนึงค่ะ เราตีขึ้น เราเพิ่มมาเป็นมีเดียมได้ แล้วจากนั้นเราก็พอเห็นว่าเป็นฟองละเอียดขึ้น เราก็ค่อยๆหยอดน้ำตาลค่ะ จะลักษณะเหมือนการทำเมอแรงเลยอะค่ะ มันจะ double in size ค่อนข้างเยอะเลย มันจะฟูขึ้นมามากเลย พอมีลักษณะฟองละเอียดประมาณนี้ค่ะ เราก็ค่อยๆหยอดตัวน้ำตาลทรายไปได้ทีละนิดทีละนิด นี่ค่ะก็จะเป็นขึ้นเงาเลยนะคะ ลักษณะฟองก็คือจะละเอียดเลยคล้ายๆเหมือนการทำมือแรงเลยค่ะ ก็ที่มีส่วนผสมแค่ไข่ขาวกับน้ำตาลเท่านั้นเอง ตีเป็นไข่ขาวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ ตั้งยอดค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวเนี่ยค่ะ ส่วนผสมต่อไปก็คือตัวที่เป็นช็อกโกแลตกับเนยที่เราละลายแล้วนะคะ เราก็เอาเป็นเกลือใส่ลงไปนะคะ ใช้แค่ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็มีกลิ่นวานิลา 2 ช้อนชาค่ะ อันนี้แทบ กะเอาเลยค่ะ บางทีการทำขนมก็ไม่ต้องซีเรียสมากค่ะ แล้วก็มีผงโกโก้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ก็อยากให้เลือกใช้ผงโกโก้ที่คุณภาพดีไว้สำหรับทำขนมนะคะ ก็จะอร่อย เพิ่มความขม แล้วก็ไข่แดงค่ะ คนจนเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้นะคะ จากนั้นเรา transfer มาใส่ในภาชนะที่ใหญ่ขึ้น เพราะเดี๋ยวเราต้องผสมกับตัวเมอแรงนะคะ ในวิธีการผสมสิ่งที่มี consistency ที่ต่างกัน อันนี้จะเหนียว และอันนี้จะเป็นค่อนข้างเบานะคะ เราต้องผสมมาทีละนิดนึง เอาอันนี้มาก่อน ถ้าเราเทโครมเดียวผสมกันเลย มันจะผสมได้ไม่ดีนะคะ เคล็ดลับในการผสมก็ควรจะเอาตัวแมลงแบ่งมานิดนึงก่อน แล้วก็ค่อยๆคนคนคนประมาณ 3 รอบนะคะ แบ่งมาเป็นส่วนต่างๆ ส่วนแรกใส่เข้ามา ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็โฟลเข้ามาให้เข้ากันอย่างนี้ สีก็จะอ่อนลง แล้วก็ ในการผสมมันก็จะเข้ากันได้ง่ายขึ้นค่ะ เอาไม้พาย เจาะไปตรงกลางนะคะ แล้วก็ควักมันขึ้นมา ควักมาอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้เราจะเห็นว่าเราจะทำให้ตัว mixture เนี่ยเบาขึ้นแล้วก็เข้ากัน ถ้าเราคนแรงเกินไป ตัวอากาศที่เราอยู่ในเมอแรงมันก็จะยุบตัวลง อันนี้เราจะเห็นแล้วมันเริ่มผสมมากขึ้นแล้ว เราก็เอาตัวเมอแรงเนี่ยมาใส่อีกรอบที่2 รอบที่2นี่เราใส่เยอะได้มากกว่ารอบแรกแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่ามันเบาขึ้นแล้ว เราก็คนได้ง่ายขึ้น คนยังไงก็ได้ค่ะ ให้รู้สึกว่ามันผสมกันโดยที่เราไม่ต้องคนรุนแรงเกินไป เพราะถ้าเราคนมากเกินไป ตัวเนื้อเค้กก็จะยุบค่ะ แต่อันนี้ก็เป็น ขนมทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่แพ้กลูเตน เราต้องหาขนม gluten free ทาน ถ้าอันนี้ทำแป๊บเดียวก็ ทานได้เลย แล้วก็ยิ่งแช่ตู้เย็นอีกวันหนึ่งก็ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่มันจะลักษณะเบากับบราวนี่นะคะ เพราะว่าสูตรนี้ก็ไม่มีแป้ง คนรอบสุดท้ายพยายามให้เข้ากันโดยที่ไม่ overmix หรือว่าคนจนตัวเมอแรงยุบมากเกินไป แต่ยังไงก็ต้องเข้ากันนะคะ อย่าให้เป็นก้อนสีขาวๆ เพราะเวลาอบมาจะได้เป็นสี ช็อกโกแลตเข้มทั้งชิ้นเลย เวลาตัดไปข้างใน อันนี้แทบว่าได้แล้วล่ะค่ะ เทลงไปในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ เราจะเห็นว่าพอเทลงไปแล้วเหมือนว่าจะ ประมาณเกินครึ่งถาดเลยนะคะ เดี๋ยวเวลาอบมันก็จะขึ้นมาเสมอขอบกับถาดตัวนี้เลยค่ะ เราก็ปาดหน้าให้ เรียบประมาณนึงนะคะ ให้เสมอกัน เค้กตัวนี้เวลาเราอบเสร็จออกมาจากเตาอบ พอมันเย็นมันจะยุบตัวลงแล้วหน้าเขาก็จะแคร็กหรือแตกลงนิดนึงค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ยังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าเตาอบนะคะ ไฟ 170 ประมาณ 40-45 นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ประมาณ 45-50 นาทีค่ะ แล้วก่อนที่เราจะเอาตัวพิมพ์ออกนะคะ จะสังเกตนะคะว่าตอนนี้เนื้อเค้กจะปริ่มขอบเลย แต่ถ้าเราทิ้งไว้ให้เย็นเดี๋ยวเนื้อเค้กจะยุบลงเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ นี่คือเค้กที่เราออกมาจากเตาอบนะคะ แล้วก็พักให้เย็นสนิทแล้วค่ะ จากนั้นพอเรารู้สึกว่าเย็นแล้วเราก็ใช้มีด รันไปรอบๆขอบริงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเอาริงออก ใช้มีดปลายแหลม แชะไปให้หมด แล้วก็ยกริงออกค่ะ นี่ค่ะจะเห็นเลยว่าเค้กจะยุบไปเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นปกติของเค้กตัวนี้นะคะ แต่เนื้อจะค่อนข้างเบาเลยค่ะ เพราะเราตีเป็น ให้อากาศเข้าไปค่อนข้างเยอะ ค่ะ เวลาแต่งจานนะคะ เค้กตัวนี้จะมีรสขมของช็อกโกแลตค่ะ ทานกับเบอร์รี่เปรี้ยวๆก็จะเข้ากันดีเลย แล้วก็อันนี้แทบซื้อเป็น double cream มาค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีที่บ้านจะใช้วิปปิ้งครีมตีขึ้นมาเป็นวิปปิ้งครีมเบาๆก็ได้ค่ะ อันนี้จะได้รสสัมผัสที่หนักกว่านิดนึงนะคะ ใครอยากจะแช่ตู้เย็นเก็บไว้ทานได้หลายวันอยู่ค่ะ ทานกับไอศครีมวานิลาก็น่าจะอร่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเมนู Flourless Chocolate Cake เมนูนี้ทำง่ายมากเลยค่ะ อย่าลืมทำตามกันดูนะคะ อย่าลืมติดตาม TAPHOMECOOK นะคะ episode หน้าจะเป็นเมนูอะไร เรามาชมกันค่ะ